ใช่ ไม่ใช่อันนี้ต้องถอยลงมาที่เครื่องมันตัวเครื่องมันเองอ่ะอย่าไปดูสี่ปุ่มบนที่เครื่องมันเห็นป่ะ ตัวเครื่องมันจะมีสี่ปุ่มป่ะ กดปุ่มตัวข้างล่างข้างขวามือ ใช่มันเป็นคำว่าโฮมอ่ะตัวเนี้ย
ตอนนี้สื่อสารนะครับเรากดไป
ขวามือข้างเครื่องหมายถูก
8:29
กดแล้วมันจะออกไปอยู่เมนูปกติ
อินเทอร์เน็ตกดได้
กดแล้วออกไปอยู่เมนูปกติ
9:18 ฮะของเรา 9:29 ครับ 9:29 ต่อกัน 13.7 กิโลนะครับ speed วันนี้ 1,257 โดยประมาณ ก็ น่าจะเหลื่อมอินเทอร์เน็ตได้นิดๆนะครับ
มันขึ้นหน้าแข่งถูกไหมล่ะ
ตอนนี้กฤษดาจักรธรกำลังเช็คกับ
ฮะ
หนุ่มเบาโวนะฮะ อยู่หน้าเรา 8.22 กิโลโดยประมาณ เป็นระยะต่อของส่งเสริมนะฮะระยะต่อสื่อสารเราไม่แน่ใจ รู้สึกเขาจะกดได้ 9.22 นะฮะเรากดได้ 9.29
ได้
ห่างกันราวๆ
เหรอ
7 นาที
ไม่งั้นนี้เนี่ยดึงปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าเดิมขึ้นหน้าแข่งของเรา
นะฮะเขาอยู่หน้าเราประมาณ 8 โลกว่า
เออ
ตัวมาของเราตัวแรกตัวนี้เป็นนกสีนะครับ
แสดงว่าไปเหมือนกับว่า แสดงว่าไปกดเข้าเมนูใช้งานของมันไง
เป็นนกสี
เดี๋ยวนี้
แล้วก็เล่นไก่
ดึงปลั๊กดึงสายออกหมดแล้วป่ะ
รอบนะครับ
สายหลุด เขาอยู่ถ้าเขา8 โล 4อะเขา
เขา8 โล 4เหรอ
ไม่รู้ถ้าเรากะเขา8 โล 4อะ
8 โล 4เอาอยู่ไหมล่ะ
ฮัลโหล ดึงออกหมดเลยอ่ะ
เขากี่วิอ่ะ
ไม่ได้ต้องดึงปลั๊กออกหมดเลย
เขา22กี่วิ
40 นิดนิด40 วินิดนิด
40กว่าวิ เท่ากับ7 นาทีกว่าๆครับ
ขึ้นแน่เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราเป็นหน้าแข่งปกติตอนนี้
เรา เร็วกว่าเขา เขากดก่อนเรา7 นาท
แล้วกดี คำว่า list ซ้ายมือ
7 นาที 40 วินะฮะ
ใช่คำว่า list อ่ะมันมีคำว่า list ใช่ไหมซ้ายมืออ่ะปุ๊บมันจะ
ประมาณ 40กว่าวิ กดก่อนเรา7 นาที 40 กว่าวิ
ใช่แล้วมันจะโชว์เลย
ระยะต่อประมาณ8 โล 4โดยประมาณฮะ speed ที่ 1,250 ก็ ลุ้นเหนื่อยครับ
ฮัลโหล วันนี้นะโดนต่อเท่าไหร่สื่อสาร8แล้วน้องโดงมา8แล้วส่งเสริม น้องโดงมา8ส่งเสริมมา851 เขาดูเวลาส่งเสริมอยู่ อ่า
ครับสวัสดีครับ อ๋อ ข้างหลังเร็วสุดก็คือนามินะฮะนพดลนามิ32ฮะข้างหลัง ฮิริว31นะครับฮิริวอยู่หลังเราโล8ฮะ โอเค ก็ข้างหลังไม่มีเร็วไม่มีเร็วนะฮะไม่มีเร็วกว่าเรา ครับตัวนี้ตัวเทียงสีใช่ใช่เทียงสี2วงเลย
ถ้า8 โล 4อ่ะเบียดกันนะโด่งนะแต่เบียดนะโด่งอยู่
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ครับข่าวเข้ามานะครับว่าข้างหลังไม่มีตัวเร็วนะครับข้างหลังไม่มีตัวเร็วกว่าเรานะฮะตอนนี้ก็ยังเบียดนะโด่งอยู่นะฮะเบียดกับทางเบาโว ก็เดี๋ยว
ว่าน้าตึงเขามีนะ23 29 วิ น้าตึงเนี่ยเท่ากับเรากี่โลอ่ะ
6 โล 5 23 29 วิ เอาแล้วตกลงของนั่นกดได้22เท่าไหร่อ่ะ
22 40 วิ
40 วินะ
ประมาณ 40หรือ41 วินี่แหละ
ก็7 นาที 40 วินาทีโดยประมาณ ก็พอทนครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ